สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้า เจ๊ฟ้ามาถอนหมักถั่วดินนะจ้าเด้อโอ้ยถอนหมักถั่วดินก็จ้าพี่น้องจ้าโอ้ย นี่แหละค่ะถอนละจ้าถอนหมักถั่วดินค่ะพี่น้อง โอ้ยมันคือบ่ขึ้นนะยาย ยายเสียมาคูเถอะคอยนะยาย เอายายเอานี่ค่ะถอนหมักถั่วดินจ้าโลละ20 บาทจ้าเพิ่นว่าที่กัดบ้านท่าไคร้เด้อจ้าพี่น้องจ้านี่ค่ะที่กัดบ้านท่าไคร้ค่ะโอ้ต้องเอาเสียมอันนี้แล้วนี่เนาะจ้าเนาะ นี่ค่ะ ถอนหมักถั่วดินจ้าพี่น้อง อาสาเพิ่นหนูนะยายหนูสิอันนั้น นี่แหละค่ะโลละ20 บาทจ้าพี่น้องจ้าพี่กัดบ้านท่าไคร้เด้อค่ะเด้ออันนี้นะคะ มาจ้ามาจ้า นี่ค่ะอุ้ยคักคักแท้ๆบ้างนะจ้านี่แหละค่ะโลละ20 บาทนะคะพี่น้องจ้า นี่แหละค่ะโอ้ย นี่ค่ะ อันนี้นี่ค่ะเพิ่นว่าอันนี้ถามเนี่ยจ้าอันนี้นะ อันนี้ เฮามาดกอันนี้เฮาอันนั้นโลละ20 บาทบ่ค่ะคือว่าเพิ่นจ้างมาบ่ค่ะนี่ต้องถอนบ่
โลละ20
โลละ20เองบ่โอ้ เจ้าของเองบ่เจ้าของสวน โอ้โห เอาให้ได้ค่ะ2 โลค่ะ พี่น้องคะ โอ้ย อันนี้มานางปีดบักทั่วดิน ปีดบักทั่วโอ้ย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 เกือบล่มจ้ะพี่น้อง โลละ20 บาทจ้านี่ค่ะเพื่อกระนางปีดอยู่แบบนี้แหละค่ะวิถีชีวิตบ้านๆนะคะเนาะนะคะอันนี้โลละ20 บาทเจ๊ป้าก็ซื้อซอย2 โลค่ะ2 โล2 โลเอาไปต้มกินค่ะ เอาไปต้มกินจ้ะพี่น้องจ้าบุญเลยค่ะโอ้โห มือนึงอ่ะมือนึงนี่ได้จักโลจ้าแม่ย่ายจ้าอันนางปิดบักถั่วดินอยู่ด้านนี้นะ
2-3 ปี
โอ้ไปปิดผุนมาต้องหาเป็นโลโอ้ ปิดหนึ่งจักบาทจ้า
20 บาท
ปิดละ20 บาท สองสามปิดห้าปิดก็ร้อยเนาะค่ะเนาะ แต่พ่อได้ค่ะกับข้าวกับน้ำดีกว่านางเล่นอยู่ซื่อๆเพิ่นบ้านะคะพี่น้องจ้า
ได้ค่ามาครับ
โอ้ได้ข้าวหมากข้าวผู้เนาะบ่ต้องขอน้ำลูกกันเต่าเพิ่นว่าเจ๊ป้าก็สรรหามาเรานะคะเว้าน่วงหัวมวนหามานะคะยางเลาะไปวนมามาเจอหมากถั่วดินอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยโอ้ยมาเด้อมาเด้อมาซื้อน้ำเพิ่นจ้าโลละ20 บาทนะคะ นี่แหละค่ะ นี่แหละจ้า หมักถั่วดินค่ะจะพาซื้อซอยเพิ่น2 โลค่ะพี่น้อง นี่นะคะเพิ่นก็นั่งตากแดดอยู่นั่นนี่แหละค่ะปิดก็ได้เนาะ นะตากแดดพร้อมอยู่ในโฮมพร้อมค่ะ ฝากได้ด้วยค่ะอยากเห็นกันนี่แหละค่ะเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวมวนช่อง YouTube นี่แหละค่ะพี่น้องจ้าฝากติดตามฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ได้เด้อโอ้ยมาแล้วก็มาเห็นนะคะเนาะ โอ้บอกค่ะอ่ะ นี่ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง อุ้ยพี่น้องจ๊ะ มาเห็นนี่ค่ะ โอ้โห อันนี้ก็มาปิดบักถั่วดินบ่ อันนี้ก็ได้ อันนี้บ่ขึ้นรถไปนำนะ โอ้ นอนเฝ้า นอนเฝ้า เบิ่งค่ะ เพิ่นฮ้อนค่ะ พี่น้องจ๊ะ นี่ค่ะ อัปเดตนะคะเด้อ หมากถั่วดินจ้า โลละ 20 บาทจ้ะพี่น้องจ๋า อยู่บ้านท่าไคร้นะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้กับเจ๊ฟ้าด้วยนะคะ พี่น้องจ้า นี่ล่ะค่ะ กะต่าหมากถั่วดินพี่น้องเอ้ย นี่เจ๊ฟ้ามาสวนหมากถั่วดินบ้านตะไคร้ค่ะ พี่น้อง โลละ 20 บาทจะเอาไปต้มเด้อจ้าเด้อ อันนี้นะคะ ฝากติดตาม ฝากกดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้กับเจ๊ฟ้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ